ก็จะได้ประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่วันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับก็เข้าไปชมคลิปกันเลยนะครับน้องๆไปเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะเอามาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินปืน AK มังกรสกาชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับน้องๆแล้วก็ที่พีคไปกว่านั้นนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่มีของมาแจกด้วยนะครับก็คือน้องๆยังจำได้ไหมว่าวันเสาร์นะครับที่พี่ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาเฉลยนะครับน้องๆผลได้รับหรือว่าผลที่ชนะนั่นเองนะครับเนาะใครที่อยากได้หรือว่าใครที่คอมเมนต์นะครับหมายเลขอะไรไว้นะครับก็มาลุ้นตามๆกันนะครับเนาะว่าหมายเลขอะไรจะชนะนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับน้องๆผลปรากฏว่ามีคนคอมเมนต์หมายเลข2มาเยอะมากนะครับน้องๆก็คือสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นหมายเลข2หรือว่าบวก2นั่นเองนะครับเนาะที่ชนะนั่นเองนะครับน้องๆใครที่อยากได้นะครับหรือว่าใครที่คอมเมนต์หมายเลข2นะครับก็รีบเข้ามาเอากันได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าหมายเลข2ก็เป็นบัตรกาลีน่ามูลค่า200 บาทนั่นเองนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ600กว่าเพชรนะครับก็ไซส์เอาไปปลดขั้นหรือว่าเอาไปซื้อสกินปืนได้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากได้เพชรแบบนี้นะครับก็อย่ารีบเข้ามาเอากันได้เลยนะครับน้องๆสัปดาห์นี้ก็เป็นหมายเลข2นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับหรือว่าเข้ามาติดตามคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องๆพี่ก็ฝากเลยนะครับก็คือ1เลยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปพี่แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปหรือว่าเป็นกำลังใจให้พี่แจกแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พี่ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังดูคลิปพี่อยู่ตอนนี้นะครับก็รีบเลยนะครับน้องๆก็คือรีบคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกตัวละคร A-Lock 1ตัวนั่นเองนะครับเนาะใครที่เข้ามาดูคลิปพี่ตอนนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าจะมีการสุ่มกิจกรรมคอมเมนต์นะครับน้องๆก็คือจะมีสุ่มกิจกรรมคอมเมนต์นั่นเองนะครับน้องๆจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น UID หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับให้พี่ติดต่อหาได้นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับน้องๆคนนึงจะคอมเมนต์กี่คอมเมนต์ก็ได้นะครับให้พี่เห็นหรือว่าให้พี่สุ่มเจอนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ตัวละคร A-Lock 1ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับน้องๆพี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้โค้ดนะครับก็สามารถลงไปเอาที่ใต้คลิปพี่ตอนนี้ได้เลยนะครับเนาะในนั้นก็มีหลากหลายมากมายสกินปืนนั่นเองนะครับน้องๆก็อย่าลืมเข้าไปเอากันได้นะครับแล้วก็เอาไปกรอกกันได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะไปเอาของหรือว่าเอาบัตรกาลีน่าหรือว่าเอาเพชรนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับเนาะ มาอยู่กับกิจกรรมตัวแรกของเราวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือคืนหลอกวิญญาณหลอกนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับน้องๆก็คือมันจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับตั้งแต่ 5% จนถึง 100% กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแต่ละเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เพิ่มเพชรเข้าไปอีกนั่นเองนะครับเนาะรูปแบบการเล่นนะครับน้องๆก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นชุดซามูไรนั่นเองก็จะมี4เซตให้เราเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีชุด4ชุดให้เราแล้วก็มี ice wall 1ลูกนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ skin ice wall ตัวนี้นะครับก็เข้ามาเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เราสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับน้องๆก็นี่เลยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นไปเทื่อละ 5% นะครับน้องๆทีละ 5% ทีละ 5% นะครับจนถึง 100% กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนของขวัญรางวัลนะครับก็มีหลากหลายมากมายนะครับในนี้ด้วยนะครับน้องๆก็มีท่าทางด้วยแล้วก็มี ice wall ด้วยแล้วก็มีชุดอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีกระเป๋ามีกล่องศพนะครับน้องๆก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวเนาะกับกิจกรรมแบบนี้นะครับมีบัตรเพชรบัตรปืนแล้วก็บัตรโกโลโยด้วยนะครับน้องๆก็บัตรอีโวสิไม่ใช่บัตรโกโลโยนะครับแล้วก็มีกล่องปืนอะไรต่างๆมากมายนะครับน้องๆสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็ไซส์เพชรไม่เยอะนะครับไซส์เพชรไม่เกิน 1,000 ด้วยซ้ำน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมเสริมดวงชะตานะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้การันตีนะครับน้องๆก็คืออยากได้ของชัวร์ๆนะครับก็กิจกรรมตัวนี้นะครับตอบโจทย์เลยนะครับน้องๆแต่ต้องมีเพชรเยอะนิดนึงนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีคูณ1กับคูณ2นั่นเองนะครับน้องๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นะครับมันจะมีไพ่ให้เรา9ใบนะครับแล้วก็มันจะสุ่มให้เรานะครับน้องๆแล้วก็เราก็ไปสุ่มเอานะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีคูณ1กับคูณ2นะครับใครที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะเล่นไม่เป็นนะครับแต่ว่าใครที่เคยเล่นนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่ามันไซส์เพชรเยอะแค่ไหนนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรม ice wall นะครับใครที่เป็นสายเติมนะครับก็น่าจะชอบนะครับเพราะว่ากิจกรรม ice wall ตัวนี้นะครับเพียงแต่เราเติมเพชรเข้าตัวแล้วก็จะได้ ice wall ด้วยจะได้เพชรเข้าตัวด้วยนะครับเนาะมีแต่ได้กับได้นะครับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะก็ได้ ice wall ตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือ skin ice wall ตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือ8วันนะครับน้องๆก็คือใครที่อยากได้ skin ปืนถาวรเนาะในนี้ก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือ8วันนะครับเขาจะแจกนะครับน้องๆก็คือทุกๆวันจะ skin ปืนไม่ซ้ำกันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือทุกๆวันจะเป็น skin ปืนใหม่มาเรื่อยๆนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พี่ชอบเหมือนกันนะครับกิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะเราไม่ต้องไปสุ่มกล่องปืนนะครับน้องๆเพียงแต่เราลงเล่นให้ครบ180นาทีนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับปืนถาวรแล้วนะครับเนาะแล้วก็เรามาดูทางด้านของแฟชั่นกันบ้างนะครับน้องๆก็คือสำหรับแฟชั่นตัวนี้นะครับเพียงแต่เราเข้าไปในร้านค้าเราก็คลิกเข้าไปตรงกล่องได้เลยนะครับน้องๆมันจะมีกล่องนะครับเนาะก็คือกล่องสุ่มร้านค้าตัวนี้นะครับก็คือโคเคนสีเขียวสีม่วงตัวนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับให้เราสุ่มเลยเนาะใครที่อยากได้นะครับก็เข้าไปสุ่มในร้านค้าได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับใครที่เล่น Free Fire อยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้เข้ามานานพอสมควรแล้วนะครับเนาะใครที่เป็นสาย Free Fire ใครที่เพิ่งโหลดเกมมาใหม่ก็อาจจะไม่รู้นะครับน้องๆแต่ว่าใครที่เล่น Free Fire อยู่แล้วนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับเพราะว่าแฟชั่นตัวนี้นะครับเราสามารถเข้าไปสุ่มได้นะครับกล่อง 1อยู่ที่ 25 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะต่อ 1 กล่องนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มก็อย่าลืมเข้าไปสุ่มในร้านค้ากันได้นะครับน้องๆในส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับที่พี่รายงานมาทั้งหมดนะครับก็น่าจะหมดแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับน้องๆงั้นเรามาต่อที่กิจกรรมของเรากันบ้างนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมแจกบัตร Garena มูลค่า200 บาทกันบ้างนะครับน้องๆตอนนี้นะครับใครที่เข้ามาดูจนถึงจุดนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะแจกบัตร Garena แล้วนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปเอาบัตร Garena นะครับน้องๆพี่ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับเนาะกดไลค์ให้พี่ทีนะครับน้องๆให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับเพราะว่าพี่จะได้มีกำลังใจแจกของแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็คือเป็นหมายเลข2ชนะเหมือนที่พี่พูดไปต้นคลิปนั่นเองนะครับเนาะใครที่คอมเมนต์หมายเลข2นะครับก็รีบเข้ามาเอากันได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่จะแจกแล้วนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับน้องๆพี่ได้แจกแล้วนะครับน้องๆก็คือเป็นบัตร Garena มูลค่า200 บาทนะครับพี่ขึ้นเป็นตัวใสๆไว้นะครับตอนนี้นะครับน้องๆพี่ขึ้นให้แล้วเนาะใครที่ตาดีนะครับก็รีบเอาไปใส่ในเกมได้เลยนะครับน้องๆก็คือไม่ใช่ใส่ในเกมสิก็เข้าไปเว็บ Garena แล้วก็เข้าไปเติมในเว็บ Garena ได้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นบัตร Garena หรือว่า TrueMoney 200 บาทนั่นเองนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับน้องใครที่เติมได้นะครับก็กลับมาคอมเมนต์พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะดึงคอมเมนต์ขึ้นมาด้านบนนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พี่แจกแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นั่นเองนะครับเนาะใครที่อยากได้นะครับน้องๆก็มาร่วมเล่นร่วมคอมเมนต์กันได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับทุกๆสัปดาห์พี่จะมีให้เล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับก็มีกิจกรรมเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือให้น้องๆนะครับเข้ามาเอาโค้ดในช่องพี่นะครับเพราะว่าพี่จะแจกโค้ดนั่นเองนะครับน้องก็อย่าลืมเข้ามาเอากันได้นะครับน้องๆแล้วก็ยังเหลืออีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมแจกตัวละครเอล็อก1ตัวนั่นเองนะครับเนาะพี่บอกมาตลอดคลิปเลยนะครับน้องๆว่าถ้าอยากได้ตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับก็คือเพียงแต่น้องๆนะครับคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องพี่แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับน้องๆพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะก็คือมีคนดูคลิปพี่นะครับถ้าถึง 15,000 คนดูนะครับพี่จะมาแจกเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นแจกตัวละครเอล็อกตัวนี้1ตัวนะครับใครที่อยากได้ตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆมาดูคลิปพี่นะครับให้เยอะๆแล้วก็พี่จะมาแจกตัวละครเอล็อกตัวนี้1ตัวนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ามีคนดูเกิน 15,000 นะครับพี่ก็จะแจกเยอะขึ้นนะครับน้องๆอาจจะเป็น2ตัวหรือว่า3ตัวก็ว่ากันไปนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับยอดวิวนะครับน้องๆถ้าพี่มีคนดูเยอะพี่ก็จะแจกเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเนาะถ้าอยากให้พี่แจกแบบนี้เรื่อยๆหรือก็อยากให้พี่แจกหนักขึ้นหรือว่าอยากให้พี่แจกเยอะขึ้นนะครับเพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆคนละ1ทีแล้วก็กดไลค์กดแชร์คนละ1ครั้งเท่านั้นนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับแล้วนะครับน้องๆก็คือลุ้นรับตัวละคร A-Log 1ตัวแล้วนะครับเท่านี้ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเกินเนาะพี่ก็ไม่ได้ให้ตอบคำถามอะไรนะครับน้องๆมีแต่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปพี่หรือว่ากดติดตามช่องพี่ไว้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับคลิปของพี่นะครับใครที่ชอบอะไรก็ บอกพี่ได้นะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็บอกพี่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับดูคลิปพี่จนถึงจุดสุดท้ายนี้นะครับหรือว่าดูคลิปพี่นะครับจนมาถึงจุดสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเนาะพี่จะมีกำลังใจทำคลิปแล้วก็แจกของนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากให้พี่แจกของนะครับก็ทำตามอย่างที่พี่บอกนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็มาแจกของด้วยเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย